สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง Copter TV นะครับ นี่นะครับผมจะมาสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ปราสาทนะครับ นี่ปราสาทแล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นอันนี้เป็นประตูวาร์ปอันนี้ก็เป็นปราสาทเหมือนกัน นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับเป็นปราสาทแล้วก็อีกอันนึง นี่นะครับ ตรงโมบิเซนชี้เลยนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านต่อ นะครับผมยังสร้างไม่เสร็จอันนี้เป็นบ้านเพชรนะครับ นะครับเป็นเพื่อนผม เดี๋ยวเรือนหาย นี่นะครับผมขอโมบิเซนไปที่เดิมก่อน ผมขึ้นเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงมาสร้างบ้านต่อนะครับ นี่ก็คือจะบ้านผมนะครับ ผมยังสร้างไม่เสร็จผมยังกากอยู่นี่นะคะดูเพื่อนผมมันมาวุ่นวายนะคะเพื่อนผมนี่แหละตัวตัวปัญหาเลย ชอบมาเล่นบ้านผมก็ชอบทำบ้านผมพัง อีกอย่างเพื่อนผมยังชอบเล่นบายไฟด้วย ขอสร้างก่อนนะครับ อันนี้ก็จะคือบ้านผม นี่สร้างแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามีเสียงก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นเป็ดผมเอง เป็ดผมนะครับชื่อว่าจมข้าวแล้วก็ไอตาลแล้วก็พริกหยวกนะครับอันนั้นคือตัวที่ไข่ แต่ตัวที่ไม่ไข่ก็คือฐานสองเอ้ยฐานสองก็ไข่นะครับแต่มันแค่ตัวผัวมันเฉยๆวัม เดี๋ยวจะสร้างใหม่กัน ต้องสร้างตรงนี้โอเคสร้างแค่หนึ่งอันพอนะครับผมสร้างผิด โอเค นี่นะครับก็จะเป็นโครงบ้านแบบนี้นะครับ นี่ผมมาสอนการสร้างบ้านแบบโปรนะ โปรนะครับชอบใช้บ้านแบบนี้นะครับ โปรนะครับชอบใช้บ้านแบบเป็นเพชรนะครับเพราะว่า ชินกับเพชรแล้วนะครับเพราะว่าเขาชอบเพชรมาก ผมก็อยากมีเพชรเหมือนกันนั่นแหละ ที่จริงแล้วผมก็มีนะแต่ว่าผม ผมขุดไปแล้วผมเจอแต่ผมขุดไม่ออก นะครับ ก็จะเป็นข้างหนึ่งแล้วนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ข้างหนึ่ง ก็อีกข้างหนึ่งนะครับก็จะ แบบกระจอกกระจอกนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกระจอกก็ได้นะเทพจริงแล้วถ้าทุกคนอยากสร้างเทพนะครับ คนก็สร้างให้เทพๆไปเลย อันนี้ของบ้านสร้างแบบ ไม่ใช่นูบนะครับนูบสร้างเก่งกว่าผมอีกหลังคานะคะแต่ผมเพิ่งเริ่มฝึกสร้างนี่ เพื่อนผมมาอีกแล้วมาละไม น่าเบื่อแท้เนี่ย เฮ้ย สร้างผิด นี่นะครับ ผมผมไม่ค่อยชอบเพื่อนผม ว่ามันชอบรังแกแต่ผมนะครับ มันชอบถีบผมเนี่ย ดูไอ้นี่ที่มันไม่ยอมสร้างบ้านเนี่ยเพื่อน เนี่ยนะครับทุกคนพวกมันไม่ยอมสร้างบ้านกัน มีเพื่อนสองคนนะครับ มันอีกคนนึงไปอยู่ข้างในบ้านผมอะ หัวมันมิดมิด สร้างบ้านให้เพื่อนกันแล้วกัน ถือว่าเป็นบุญทำดีก็แล้วกัน อันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็ขุดใต้ล่างนี้เลย อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สร้างต่อมาเลย อันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นหลังคาแล้ว อ่ะ นี่นะครับ เป็นหลังคาผม ต้องเข้าไปสร้างข้างในก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบ้าน แป๊บนึงนะ สร้างปิด นี่นะครับ ผมก็จะปิดหลังคาก่อน นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ มายคราฟ ของแท้นะครับ มันจะแพงมาก แพงมากเลยนะครับ อุ้ย สร้างผิด ไปกดอันนี้เฉย สร้างผิด สร้างผิดนะคะ ขอโทษที นี่นะครับ ผมสร้างผิดเมื่อกี้ ผมไปโดนไอ้ตรงนั้นมัน สร้างผิดแล้ว ตรงนี้ปิดไปได้เลย ปิดไปให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ทำรู นี่นะครับ ก็ทำรูไว้ แล้วก็เอาปีกลงกระโดดขึ้นได้นะครับ ผมทำชนเฉยๆ นี่นะครับ แล้วก็สร้างปิดไปเลย อันนี้นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ผมต้องสร้างของอีก ผมเปลี่ยนอันนี้ ขอใช้กระเป๋าก่อน แทน กระจก ทำห้องครัวด้วยดีกว่า นะครับก็จะเป็น เตาแก๊ส ก็จะเป็นเดี๋ยวขอขุดนะครับสร้างเลยไปนิดนึง ก็จะเป็นที่ทำอาหาร นี่ที่ทำอาหารนะครับแล้วก็ บล็อกสีฟ้าเออไม่ไม่มันจะกลมกลืนเดี๋ยวไปเปลี่ยนบล็อกสีฟ้าเป็น บล็อกอะไรดี บล็อกนี้ มันอยู่ข้างบนนะครับอุ้ยไม่ใช่ ใช่อันนี้มัน เอาไว้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ทำอาหารแล้ว นะครับเวลาทำอาหารก็เอ๊ะมองเห็นได้ ผมจะทำแอร์ก่อน นะครับก็เป็นแอร์ แล้วก็สร้างที่นอนก่อน ที่นอนอย่าขวางหน้าบ้านนะครับเอาเราจะสร้างตรงไหนอ่ะ อ้าวอุ้ยสร้างผิด นี่นะครับ ก็สร้างแบบที่นอนธรรมดานะครับ อันนี้ผมไม่ใช่ไมน์คราฟแท้นะครับมันไม่มีเตียงให้ ก็ใช้บล็อกแดงมาตรงนี้ อ้าวเผลอกดออกนะครับขอโทษที อันนี้นะครับก็จะเป็นที่นอน ก็แอร์นะครับเดี๋ยวผมลืมทำทีวีป่ะเนี่ย ใช่ ทีวีนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ ปิง ปิงโอเคนะครับนี่ก็ทีวี นี่ก็แอร์นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ครับก็ปิดบล็อกสีขาว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมให้ดูแบบบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับนี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วย
กดสับตะไคร้ กด subscribe
ครับ นี่นะครับก็จะเป็นเรือใบนะครับผมสร้างได้ไงก็ไม่รู้ สร้างสองลำเลยนะครับ ผมจะทำให้ดู นี่อันนี้เป็นที่เก็บของนะครับแต่ผมยังไม่ได้เอาออกมาเอ้ย ตก เดี๋ยวผมจะไปเล่นสไลเดอร์ให้ดูนะครับ นี่ ตอนแรกนะครับผมมีแค่อันนี้ตอนที่ผมคิดสร้างสรรค์แล้วไม่ตอนแรกผมมีแค่อันนี้นะครับ ผมคิดสร้างสรรค์มาแล้วผมก็เป็นอย่างนี้แทนนะครับเดี๋ยวผมจะกระโดดน้ำให้ดู เดี๋ยวผมจะกระโดดน้ำให้ดูก่อนนะครับผมสร้างผิดอีกแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมขอกระโดดน้ำก่อน ดูนะครับตรงน้ำนะครับเปียวจุ๋มจุ๋ม มีสไลเดอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำสไลเดอร์ก่อนไม่ต้องทำหรอกนี่ไงบันได จื้อ ขอหยุดก่อนนะครับ จื้ ดอ่านี่นะครับก็เป็นบันไดอ้าว นี่นะครับก็จะเป็นบันได เนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ใช่บันไดสิ เย้ เจ๊เอา จุ๋ม จุ๋มแล้วก็ขึ้นไป ครับแล้วก็ขอลบบล็อกก่อน ขอสร้างสองอัน นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างบ้านนะครับผมสร้างให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ